สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการสร้าง รูปทรง Surface ที่เป็นลักษณะหมุนรอบแกนนะครับ หรือ ที่เราเรียกว่าคำสั่ง Revolve นั่นเองนะครับ มาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับ ไปที่ Start ครับ เลือก Machine Design นะครับแล้วก็เลือก Wireframe and Surface Design ครับ ตั้งชื่อครับตั้งชื่อเป็น part หนึ่งนะครับ แล้วก็กดโอเคครับแล้วแต่เราจะตั้งชื่อนะครับว่า เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ X ZX ZX plane นะครับหรือ XZ plane X ZX หรือ XZ อันเดียวกันนะครับ แล้วเราก็สเก็ต เป็นรูปทรง ที่เราต้องการนะครับ อาจจะเป็นลักษณะเป็น คล้ายขวดก็ได้นะครับ ลอง เดี๋ยวครูเลือกเป็นโปรไฟล์ดีกว่า ก็ จะประมาณนี้นะครับ ให้สองเส้นนี้มัน แทนเจนต์กัน ก่อน ถึงจะได้ รูปทรงที่ สวยงาม ทีนี้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวนะครับเราก็มาลองใช้คำสั่งกันดู นี่ขยับลงมาหน่อยหนึ่งนะ ก็เป็นเบื้องต้นเป็นลักษณะรูปแบบนี้ก่อน ทีนี้ไปใช้คำสั่งครับก็ exit workbench ไป ก็ insert ครับแล้วก็ไปที่ surface แล้วก็ไปที่ revolve ครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราใหม่นะครับในกรณีที่เรา cancel ไปอย่างเงี้ยครับแล้วเราไปที่ insert ครับเราคือหมายความว่าเราเคลียร์เมาส์นะครับคลิกพื้นที่ว่างๆไปเนี่ยเราไปที่ insert แล้วก็ไปที่ surface ไปที่ revolve เนี่ย มันจะขึ้นตรงโปรไฟล์เนี่ยครับว่า no selection นะครับ ในหน้าต่างของ Revolution Surface Definition เนี่ยนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือเราจะต้องมาคลิกเลือกโปรไฟล์ แต่ถ้าเราคลิกเลือกไว้แล้ว แล้วเราไป insert เนี่ย มันจะไม่ฟ้องว่า no selection ครับ เราคลิก โอเค ตรง revolution axis นะครับ ก็คือแกนที่จะให้มันหมุนรอบครับครูเลือกเป็นแกนนี้นะครับ แกนนอน เสร็จแล้วข้างล่างครับก็จะเป็นแบบ angular limit ครับก็คือใส่มุมที่เราต้องการให้มันหมุนรอบ เราใส่ไปสัก มันจะมี 2 มุมนะครับ angle 1 angle 2 ก็คือหมุนไป 2 ทิศทางนั่นเองจะแบ่งกัน ถ้าในกรณีที่เราต้องการหมุนรอบเลย 360 เราใส่ได้เลยครับ 360 ลอง preview ดูครับ มันก็จะรอบนะครับ นี่คือ 360 360 นะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้ ต่อมาครับ เราก็โอเคได้เลยครับ โอเคได้เลยเราก็จะได้รูปทรง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราไม่ต้องการแกนที่เป็นแกน นอนแกนตั้งตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างแกนขึ้นมาเองได้นะครับ เดี๋ยวครู undo ก่อนนะครับ เพื่อ ย้อนกลับไปที่โหมด sketch ตรงนี้นะครับโหมด sketch นะ เดี๋ยว double click ที่ สเก็ตนะเข้าไปนะครับ เราสร้างแกนเองนะครับ สมมติว่า คือการสร้างแกนเนี่ยให้สร้างเป็นโปรไฟล์เป็นเส้นตรงนะครับ ตรงแบบนี้ แต่ถ้าใช้เป็น axis เนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับ มันจะมองไม่เจอตอนที่เรา exit workbench นะครับ exit workbench ออกไปครับ เคลียร์เมาส์ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ insert ครับ แล้วก็ surface เลือกเป็น revolve ครับ ตรงโปรไฟล์เห็นไหมครับ มันจะขึ้น no selection แล้วก็มาเลือกโปรไฟล์ครับ คราวนี้ก็เลือกแกนครับ revolution axis ก็คือเลือกแกนที่เราสเก็ตขึ้นมา จะเห็นว่าก็จะได้ตาม ก็จะหมุนรอบแกนที่เราสเก็ตขึ้นมา ใส่มุมเข้าไปครับ ลอง preview ครับ หรือเราจะใส่เป็น อัน180อีกอัน180ก็ได้ครับก็ครบเหมือนกันครับนี่ครับ โอเคไป การใช้คำสั่ง revolve นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ